ครับทุกคนครับกำลังจะเดินทางนะครับกับ จำปาดงเนาะวันนี้เขามีของฝากของตอนพี่น้องนี่นะฮะขนมห้าสิบกล่องนะครับทุกคน สดๆจากเตาเลยนะครับ นี่ฮะเอาไปฝากพี่น้องยูทูบเบอร์ของเฮาเนาะ ของฝากของตอนนะ นะฮะนี่นี่ฮะ เปี๊ยะราวาไส้เยอะมากนะ ไม่หวานมากอร่อยทำเสร็จ เมื่อคืนนี้เองนะฮะ นะเปี๊ยะราวานะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยไส้เยอะมากครับทุกคน ทั้งหมดห้าสิบกล่องนะครับเอาไปฝากพี่น้องยูทูบเบอร์ นะที่กำลังดำนาอยู่เนาะ นะอันนี้สดๆจากเตาเลยครับทำเสร็จเมื่อคืนนี้เองนะ เร่งทำกันเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็ นะฮะ เป็น ของฝากนะ ให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะคนละกล่องสองกล่องนะฮะเอาไปทานกัน นะฮะโดยเฉพาะนี่คือเปี๊ยะราวานี่จะอร่อยมากนะทุกคน มีทั้งไส้ทุเรียนนะฮะ แล้วก็ไส้ เป็นไส้ไข่คล้ายกับไข่เป็ดแต่ว่าไม่คาวนะอร่อยมาก นะเป็นสูตรเฉพาะนะครับ นี่ฮะ อร่อยจริงๆนะครับอยากให้ได้ลองนะฮะ วันนี้เอาไปฝากลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ ปู่พองย่าผ้านะ ลุงเสือป้าสาทุกคนเลยนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนวันนี้แอปมาเตรียมไปฝากนะครับ ห้าสิบกล่องนะ ทำเสร็จเมื่อคืนนี้เองนะครับ นะนี่คือของฝากของตอนแอดมาน่าครับพี่น้องมาเยี่ยมบ้านเนาะสองสามวันนะครับวันนี้ก็เตรียมของไปฝากพี่น้องยูทูบเบอร์ คนที่ทำงานคนที่ทำนาแล้วก็ทุกคนทุกคนครับที่ จำปาดงอ้าวเด็กๆไปโรงเรียนโอ้ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ลูกชายกับลูกสาวจะไปโรงเรียนนะครับวันนี้พ่อไม่ได้ไปส่งนะลูก
ทำไมอ่ะ
ให้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไง อันนี้ลูกชายครับ
โอ้นึกว่าเราไปส่ง
ส่งลูกมากก็ได้ มานานๆมาทีนึงลูกก็
เออส่งนาทีนึงให้จำให้จำตอนเก่าได้ว่าเคยเคยมาส่งไม่ใช่เหรอ
เอาลุงเขาว่าไงอ่ะลุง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 ขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็อยากไปรับมารับไม่ใช่เหรอ
ทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมไม่ส่งลูกเลยอ่ะ
แต่ก็ แต่เขากล้องก็บอกว่าอยากมี moment กับพ่อไม่ใช่เหรอ
มามามากอดมามากอด
moment ล่ะ
มามากอดมา
ไม่เอาไม่เอา
กอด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 
ไม่เอา
โมเมนต์กอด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 มามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เอา
กอดได้
ก็กอดไปแล้วไม่เอา
มา
ไม่เอา กอดไม่กอด
นักเรียนไก่แรกออก ไม่ตอนนี้แล้วพ่อก็ไปส่งเด็กพ่อก็ถ่ายไว้ด้วยให้ถ้าอยากถ่ายคลิปอ่ะ
เออว่ะเจลเจลอยู่ห้องกูเห็นอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยฟัง
สวัสดีค่ะพี่ลูก
ไปดิ
<laughs> โอ้โหรำคาญพ่อ
ไม่ให้ใครหัวล้อพ่อใจไหมพ่อไม่อาย
ไปแบบนี้ไปแบบนี้แล้วกันนะไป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 
พ่อไม่อายมั่งเลยเหรอ
ไม่อายอายทำไม
ใส่เสื้อก็แนะนำ
ไม่เอาไปอย่างเงี้ย โชว์พุงอย่างเงี้ยไปได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
ทำไม
คนจะเห็นอีกว่ากระจกกระจกรถรถรถมันใส่เห็นเลยอ่ะ เห็นหมดเลยอ่ะ
<laughs> เห็นพ่อถอดเสื้ออีกนะ
ไม่พ่อไม่ถอดกางเกงด้วยอ่ะ
ว้าย
ไม่ได้เป็นกันเองมากสุดไง
<laughs>
ถอดถอดกางเกงเลยใส่กางเกงด้วย
มันไม่เกินไปลูกไม่เอา
ใส่กางเกง
อ่ะอ่ะช็อตนี้ตัดออก
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่สุภาพ
ทำไมอ่ะ
เรียนอยู่มไหนลูก
คนรู้ก็รู้อยู่แล้วมหก
มหกก็เหรอ
อืม
จริงเหรอ
อืม
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
ไปเอากุญแจรถพ่อมากับเสื้อ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ในกระเป๋าเอากระเป๋ากระเป๋า
บอกป้า
กระเป๋าสีดำกระเป๋าสตางค์พ่อมาด้วยมันจะมีใบขับขี่
ป้า เอากระเป๋าเอากระเป๋า เอากระเป๋าให้พ่อเขาหน่อย อยู่ตรงห้องนอนอ่ะ
เธอค่ะ
ไปเดินทาง
ลูกชายคนใหม่ของบ้าน
พร้อมยังลูก อ่ะไปโรงเรียนไปโรงเรียน
รออยู่อ่ะ
พร้อมยังลูก
ไปเวลานี้เหรอ โอ้โหใคร โอ้โห วันนี้เร็วกว่าใครเลยวันนี้เร็วเร็วกว่าทุกวันด้วยยังเร็วช้า
ปกติบ้านเรารถไม่เคยติดนะทำไมช่วงนี้มันติด
มันเร็วแต่พอเป็นรถ
อ่ะเร็วๆสิลูกเออจะจะสแกนก็สแกนไม่ใช่จะรออะไรก็ไม่รู้
ถ้า โกรธอยู่
เฮ้ยมองทำไม ไม่เคยเห็นไง
ลองถ่ายรูปไปเรื่อยๆ
วันนี้ไปส่งลูกที่โรงเรียนครับทุกคน ก่อนเดินทางไป ต่างจังหวัดอ่ะ
โดนเหยียบโดน
มาอยู่บ้านสองสามวันครับ วันนี้มีสอบเนาะวันนี้มีสอบใช่ไหมลูก
ครับ
สอบอ่าถึงกี่วัน
ออกสองวันเอง
มันฝึก
ต้องเหยียบโดน
เอากุญแจบ้านไปด้วยเหรอ
ลืม
ไปเข้าไปนั่ง วันนี้มีสอบใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนเลย
ใช่
สอบกี่วันอ่ะ
พักสองวัน
สองวันนะ
ใช่
วันศุกร์อีกวันหนึ่ง
วันศุกร์อีกวันหนึ่งแล้วก็ปิดเทอมเหรอ
ไม่ปิด
ไม่ปิด
เรียนเหมือนเดิมเพราะนี่กลางภาค
อ๋อเหรอสอบกลางภาคเฉยๆเอายังไงก็สู้ๆลูก
ใช่
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ค่ะผู้รีเชียมีความใจของความรู้นะคะ
ครับทุกคนครับวันนี้แอดมานาก็ไปส่งลูกๆไปโรงเรียนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดวันนี้นะฮะ ก็
นานๆทีให้พ่อมาส่งก็ดีเหมือนกัน
ครับผม
ข้าวหนะมีรส
ก็ไปส่งลูกในรอบกี่เดือนแล้วลูกที่พ่อไปส่งเนี่ย
ให้ชมชิม
โอ้โหมากี่เดือนแล้ว
ข้าวหนะมีรสให้ชมชิม
กี่เดือนละ
อะไรพ่อมาล่าสุดเดือนไหนอะ
โอ้นะเอาไป
คือไม่ค่อยได้มาแล้วก่อนๆคือก่อนๆตอนมต้น
เอาก็พ่อต้องไปทำงานไงเอารถใครมาจอดหน้าบ้านอาปุ้ยนี่
มอ
อืม
มอต้นนี่ก็คือ
ส่งบ่อย
มาส่งทุกวัน
ส่งทุกวันแต่
อ๋อตอนมอต้นนี่อยู่ทุกวันใช่ไหม
สาย สายก็คือสายอะเพราะว่ารถติดจัด
ใช่ แล้วติดติดแต่ว่าติดติดเล็กน้อยมั้งใช่ติดเล็กน้อยติดปานกลาง
เหรอ เหรอ
บ้านเราอะใกล้โรงเรียนนะห้านาทีถึงอะเอาจริงๆอะ
เหรอ
แล้วถ้าเป็นรถติดอ่ะ
รถติดรถติดก็สิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ย
เหรอ
เอาจริงอะ
วันนี้ก็ดีใจเนาะ
ครับดีใจที่พ่อมาส่ง
เขาฟัง ดีไฟพ่อมาส่ง
นานทีได้จะมาจะได้มาส่งไง
ส่วนมากไปเรียนขี่อะไรไป
รถมอไซค์
ขี่มอไซค์
รับ
เออน่ะพอ
รับจ้างเหรอ
รถรับจ้าง
โหถ้ารู้ว่าวันนี้พ่อไปส่งนี่หนูนั่งหนีบผมแล้วนะเนี่ยเสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
นั่งมอไซค์แล้วหนูหนีบผมไม่ได้ผมหยิกเหมือนเดิม
เหรอ
หนูเป็นคนผมหยิกมันต้องหนีบผมหนูก็เลยเก็บผมไปข้างหน้า
อ๋อ
เราต้องไปโรงเรียนโรงเรียนห้องเสร็จผมใช่ไหมพอพอถึงโรงเรียนหัวหัวฟูเลยหน้าม้าหน้าม้าแตกเลย
เรียนเป็นไงบ้างเขากล้องเรียนยากไหม
วิธีการเปิดเรื่องอย่างไร
เรียนก็เรียนได้นะแต่ว่าการบ้านที่เขาให้มาให้ให้แบบใจสลายเลย
วิธีการเปิดเรื่องยังไงเหรอเล่าเรื่องราวในอดีต
โอ้ ชอบใช่ไหม
ไม่ไม่ชอบเลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คือให้แบบรวดเดียวอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาไหนว่าตั้งใจอยากจะตั้งใจเรียนไง
ตั้งใจอยู่ถ้าเขาทำพอ
ข้อนี้
ไม่มีงานค้างใช่
รวิชา
ว่าใช้ได้แสดง
ไหม
ก็มีแล้วดิ
บททนให้สมบัติ
ค้างเยอะไหม
ค้างเยอะไหมก็ค้างน้อย
ค้างกี่วิชา
ไม่แพ้
สามสี่วิชา
ป้าดสามสี่วิชาเหรอเฮ้ย
แต่แต่มันน้อยนะ
อะไรอ่ะ
แล้วเขาฟ้ามีงานค้างไหม
ไม่ค้างแล้ว
การบ้านอ่ะ เห็นไหมเขา
เคลียร์หมดแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วทำไมเขากล้องมันค้างเยอะถึงสี่วิชามันบอกว่าน้อยนิดเดียวมันบอกเงี้ย
ว่าสี่วิชาก็ถือว่าน้อยสุดแล้ว
นี่คือคำฝึก
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวันไหนเมื่อไหร่จะเคลียร์ให้จบ
น่าจะเขียนจบอะเร็วๆนี้มั้ง
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้มันไม่แบบเมื่อช้าครับ
เฮ้ยแล้วจะเรียนจบได้ไงอะมหกเนี่ย ฮะ
จบก็จบได้
จากปกติหรือฉีกที่กับแม่ชาวนาจะมองว่าง่ายจนเป็นคนตาย
ฮะ โฟกัสโฟกัสโฟกัสข้างหน้าแล้ว
ตรงนี้ข้ออะไรวะ
อายอายกล้อง
นี่ฮะตอนนี้ก็เดินทางครับทุกคน
เอาเปรียบเรื่องราคาข้าว
จากบ้านนะครับไปโรงเรียนนะ
ก็คือจำจำได้
เรียนอยู่แถวๆนี้แหละครับปทุมวิไลนี่เองนะครับ
ข้อแรกอันนี้เป็นข้อความแสดง
ห่างจากตัวบ้านประมาณ สามสี่ กิโลนะ
อันนี้อ่ะมันไม่
ถึงไหมถึง สามสี่ กิโลไหมลูก
ไม่ถึงอ่ะ
ถึง
ถึงเหรอ
ไกลขนาดนี้ถึงแล้ว
ประมาณสามโลสี่โล จากบ้านไปโรงเรียน
ว่าสองกิโลอยู่
กวีผู้นี้รับราชการมีตำแหน่ง
แม่ให้ตังค์เท่าไหร่ฟัง
ให้ตังให้ตังอ่า เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบบาท
เออเอาไม่พ่อยี่สิบบาทค่ามอไซค์ค่ารถ
โอ้โหนี่ขนาดพ่อมาส่งต้องเสียเงินอยู่แล้วเนี่ย
มาส่ง อ้าวเขาต้องเสียเดี๋ยวเมื่อวานพ่อซ่อมรถไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนูเลยพ่อขับเองนะ
ซ่อมรถไปสี่พันนะลูก
หนูขึ้นแค่ครั้งเดียวเองนะเนี่ย
เออ
คำประพันธ์ในข้อใดเด่นเรื่องการใช้สัมผัสอักษร น้ำหลังที่เรือแดง
เอากำลังไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนครับทุกคนครับ วันนี้ก่อนออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับวันนี้สอบวิชาอะไรลูก
วิชาวิทย์
วิทย์นะ
ไทย
วิทย์ภาษาไทย
ไม่ต่ออังกฤษอังกฤษอะแค่เนี้ย
กวีผู้นี้ มีตำแหน่ง อุ้ยมีแสดงความรู้สึกอะไร
เอาละครับเออวันนี้รถไม่ติดนะ
เฮ้ย
ทุกทีรถจะติดยาวนะ
สงสารชาวนา
ดีละได้ไปโรงเรียนทัน
สงสารชาวนา
แต่ว่าติดไฟแดงตรงนี้นะครับ
อ้าวเห็นใจชาวนาเนาะโอเคเห็นใจชาวนา
ยืนใจชอบไหนชอบไหน
แล้วเขาก็ไม่ทบทวนตำราเรียนนะลูก
บทความแสดงความคิดเห็นมีลักษณะอย่างไร
ก็นี่ไง เรื่องเรื่องสิว
อะไรนะ
เรื่องสิว
เรื่องสิว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรื่องสิว
ของ เขา
ถามคือถามจริง
วิชาอะไรเรื่องสิวดิ
วิทย์วิทย์เนี่ยเขาก็อ่านเรื่องสิวเรื่องเรื่องไอ้สัญลักษณ์สัญลักษณ์อันตรายด้วย
อ๋อ วิทย์ชีวภาพเหรอ
วิทย์รอบตัว ของเขาอ่ะ
ไม่รู้ล่ะ
ของเขาวิทย์รอบตัว
เหรอ
อืม
ยากไหมวิชาสิวเนี่ย
วิทย์ โอ้โห วิชาสิวไม่ใช่วิชาวิทย์นี่แหละแต่เรื่องเรื่องสิว
อ๋อเขาถามไหมว่าเป็นสิวให้บีบออกไหม
ไม่ตมาบีบแล้วมันเป็นอักเสบไปดิอักเสบหนักกว่าเดิมอีก
เหรอ
บีไปแล้ว
อย่าหาอย่าหาบีบ
แล้วอยู่ตรงหน้าออกไปยัง
ฮะ
ไม่ได้บีบใช่ไหม
แต่ก็ก็บีบไปแล้วไง
อ้าว
ก็หนักกว่าเดิมอีกอีกข้างอีกข้างหนึ่ง
การแสดงความคิดเห็นลักษณะอย่างไร
มันจะลามเหรอ
มันจะลามมันดิ
เหรอ
อืมลาม
การแสดงความคิดเห็นโดยการวิเคราะห์
ลามหนักกว่าเดิมอีก
ที่เป็นอะไรจริงๆนะ
อ้าวลงเลยเลยนะลูกไปตั้งใจเรียนตั้งใจสอบได้คะแนนเยอะๆนะ
หนึ่งห้า กรุงเทพไงมาก
เดี๋ยว พ่อจะมาเยี่ยมใหม่นะครับ พ่อไปทำงานต่างจังหวัดก่อน สองสามเดือนมาเยี่ยมบ้านทีนึงเอาไป
อย่างนะ สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีครับพ่อ
ดีครับ
เจ็บมือกระแทกค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะเปิดเปิดรถให้ให้พี่หน่อย
พ่อเปิดรถหน่อย
อ่ะปิดประตูให้พ่อ โอเค ครับอ่ะลูกชายไปเรียนหนังสือครับทุกคน ชายลูกสาวนะครับเรียนอยู่ที่เดียวกันนะ นะครับเพราะว่า จะได้ประหยัดต้นทุนในการไปส่งนะถ้าคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งก็โอ้ไม่ไหวนะต้องไปส่งสองที่ อันนี้เรามาส่งที่เดียวจบแล้วปทุมวิไล นะ คนโตก็อยู่ม หกแล้วนะครับคนเล็กม สี่ นะกำลังเรียนกันนะทุกคน อ่ะนี่แหละครับก็ถือโอกาสมาส่งลูกหมู่บ้านเขาบ่ได้เรียนครับเมื่อวานครูให้หยุดเนาะเพราะว่าสอบกลางภาคให้หยุดทบทวนบทเรียนนะครับอยู่ที่บ้าน วันนี้ก็มาสอบนะฮะสอบแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดเทอมเนี่ย ก็ยังเรียนปกติเหมือนเดิมนะครับ เอานี่ก็คือบรรยากาศเช้าดีครับพี่น้องแอดมานา มาเยี่ยมบ้านเนาะ ก็ ถือโอกาสมาส่งลูกนะฮะไปมาโรงเรียนด้วยนะครับใช้เวลากับครอบครัวระหว่างนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณกำลังใจครับ สวัสดีครับ